สวัสดีค่ะ EP นี้เราก็อยู่ไม่ไกลไม่ไกลจากกรุงเทพนะคะ เราอยู่กันที่ปทุมธานี ไปดูกันค่ะ ว่าเราไปกันวัดไหนค่ะ
นี่ สวยงาม
อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะกลับพบปังคุงแล้วนะคะ แล้วก็
สมซา
ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดเทพสรธรรมาราม
วัดเทพสรธรรมาราม
ปทุมธานี
ใกล้ๆนิดเดียว
นะคะ ที่นี่เขามีหลวงพ่ออะไรคะ
หลวงพ่อสวง
ใช่หลวงพ่อสวงนะคะเขาบอกว่า เน้นเรื่องโชคลาภเน้นเรื่องขายที่ เน้นเรื่องสุขภาพ 3อย่าง
ใช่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  อืม
โอเคงั้นเดี๋ยวไปดูกันค่ะ เราจะขอตรง
คืออะไรบางคนอยากจะขายที่เหรอ
อยากขายที่เดี๋ยวใครสนใจซื้อที่นะคะติดต่อมาเลย
ไม่ที่นาน้อย
ที่แม่ขายจริงๆที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะใครดูคลิปก็ติดต่อมาได้เลยก็
<laughs> อ๋อ เออเออ
เราประกาศขายนะคะคุยราคา inbox เข้ามาปังกับปังคุงเลย <laughs> เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าเราจะขอโชคลาภไปที่ไหนบ้าง
อ่า
นี่ค่ะ
หลายๆคนคงจะสะดุดตากับหลวงพ่อที่มีความสูงนะคะ แต่ท่านั่งแปลกๆก็คือหลวงปู่สวงของเรานี่แหละค่ะ ก็คือตามเรื่องเล่าที่กล่าวขานมาก็คือหลวงพ่อท่านเป็นคนที่นั่งแบบสบายๆเนาะเป็นเอกลักษณ์ของท่าน ช่างปั้นก็เลยปั้นท่าที่เป็นเอกลักษณ์ของท่านเลยตะกี้เราเห็นว่าวแวบๆใช่ไหมคะอันนั้นก็คือสิ่งหนึ่งที่เป็นสิ่งที่ทุกคนไปกราบไหว้หลวงปู่สวงจะนำไปถวายนะคะ ซึ่งหลวงปู่สวงเคยพูดบอกว่าว่าวเนี่ยยิ่งสูงก็คือจะยิ่งเขาเรียกว่ายิ่งสงบยิ่งนิ่งก็จะยิ่งดีกับตัวเรา แต่ถ้าอยู่ด้านล่างยังไม่ได้ขึ้นไปสูงสุดบนฟ้าโดนลมโดนอะไรเราก็อย่า ลู่ไปตามลมนะคะ เราต้องประคับประคองว่าวของเรา
<laughs> นี่ค่ะ
ใหญ่
ก็
มาก
ใหญ่เหมือนองค์พ่อสรวงนะคะก็ ตัวเดียวไปเลยอ่ะ
ใช่
เขย่าด้วยกัน เลขเดียว
อ่ะเดี๋ยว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 
หนักด้วยเนี่ยออกมาแล้วมาแล้ว หยิบแรงที่อยู่บนสุดอะ
อืม
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่
จบ
อ่า
อ่ะส้มนะ71อ่ะ เอ้ยมี 2ตัว
เออ ใช่ไง
71กับ 42อ่ะ71กับ42นะคะ
เออ
ขอให้ทุกคนโชคดีเขาจะบอกอะว่า71 71หรือ77ออกไปแล้วก็42แล้วกันเฮ้ย
อืม 77
77ออกมาแล้วไงอ๋อยัง
มันออก
57
57
ก็คือก็ซื้อ 77 11 17 71 42ก็424ก็ได้เพราะว่าออกวันเสาร์อย่าลืมออกวันเสาร์
อ่ะได้นะอ่ะ เขาบอกเขาจะบอกว่าประมาณอะไรเลขหามเหรอวันเสาร์
เลขหามใช่เลขหามหรือไม่ก็เบิ้ล
วันเสาร์วันเสาร์วันพระอะไรอย่างงี้
หรือไม่ก็เบิ้ลเนี่ยในนี้
เออ
เนี่ยเขาบอกเลย4ตัวจริงด้วยอะทุกคน
เออ
2 4 7 1เอา
อันเดียวจบเลยนะ
อันเดียวจบเลยอะไปเราไปที่อื่นต่อค่ะสาธุ
เออสาธุ
หลวงพ่อขอให้หนูรวยๆกันค่ะ สาธุ
หลังจากไหว้หลวงปู่สวงเรียบร้อยนะคะ เราก็จะเดินหน้าหาเลขกันต่อค่ะ ไปติดตามกันค่ะ
รวย รวยรวย
แม่กวนอิม
ฮะเมืองไทยเราเป็นพญานาคอันนี้นี่พญานาค นี่ส่วนเมืองจีนนะคะเราดูเมืองจีนค่ะ
อ๋อมังกร อ๋อมังกร
นี่ค่ะสวยด้วยดูดิ
เออ
ที่นี่ปั้นสวยอะ
สง่างามนะ
ปั้นสวยเนาะ
ใช่
ทั้งมังกรทั
ใช่ดูแบบสง่างาม
้งพญานาคเลยอะที่นี่อนาโตมีคือแบบสวยจริง ทุกคนละสวยเนาะ
ใช่
แล้วข้างในก็มีอะทุกคนดูค่ะ นี่เราจะเดินไปหาเจ้าแม่กวนอิมกันนะคะ นี่ค่ะ สวยจริง
เออชุดเจ้าแม่กวนอิมก็สวยเนี่ย
สวยเนาะที่
ดูรายละ
นี่ปั้นอนาโตมีสวย
อ๋อดูรายละเอียดก็ดิ
ช่างฝีมือดี
อืม ดูเปลวดูเปลวยอดบนของท่าน
นี่ทุกคนดู
อุ้ยปังคุง
อยู่ ทุกคน มันเป็นเรื่องที่สะพรึงอีกแล้วค่ะ
เอ อ
คือพอปังคุงกับสมชาติเดินขึ้นมาถึงนะคะ
อืม
ท้องฟ้าอันนี้ด้านหน้านะ
อ่า
ทุกคนดูด้านหลังด้านข้างดูเมฆค่ะ
ดูเมฆ ดูเมฆ เออเมื่อกี้แดดนะ
เมื่อกี้แดดเปรี้ยงประเด็นคือมอง
เมื่อกี้แดดกันอยู่นะ
เดี๋ยวจะดูเมฆว่าเป็นเลขอะไรหรือเปล่า <laughs> ทุกคนเห็นพระจันทร์ไกลๆ เฮ้ย
ที่เคียงคู่มากับหลวงปู่สวงเลยนะคะ ก็คือเจ้าแม่กวนอิมนะคะ ซึ่งสะดุดตาเหมือนกันเวลาเราขับรถเนี่ยจะเห็นวัดเนี่ยเห็นทั้งสองประดิษฐานนี้สะดุดตามากเลยค่ะ
ในเมื่ออยู่ตรงเจ้าแม่กวนอิมนะคะ ก็เสี่ยงทายไปเลยค่ะจับหินกันไปเลยค่ะ ดูค่ะว่าจะได้เลขอะไรอ่ะเขย่าไป
ค่ะ
กี่ตัว
สาม
3อ่ะ3ตัว เลขแรกค่ะ5เลขโปรดปังคุงเลย
อ่า
อันไหนติดมือขึ้นมาเอาเลย9 9กับ6เลขเดียวกันนะคะ9นี้ต้องเขียนเพิ่มละ
ใช่
อ่ะ อันไหนติดมือเอาเลย0
0
5 9 0 5 6 0
590 590เอ้ยแต่ไม่แน่หรอก
59ออกไปแล้วเหรอ
590งวดก่อน นี้ไง
อ๋อ590 560เลือกเลขที่ชอบแค่นั้นพอเลขที่เกี่ยวข้องกับเรา
เออ 7ต้น
อะไรนะ
เรามาต่อกันเลยค่ะกับจุดธูปตัวเลขนะคะ แต่เรามาจุดกันตรงแม่นางตะเคียน 7 นะคะ
ไข่นี่คืออะไรอ่ะ
ก็คือมีถึง7องค์ด้วยกันนะคะ หรือ7นางนะคะ หรือ7ท่านก็แล้วแต่ แต่ขอให้เลขเข้าปังๆ สาธุสาธุสาธุ
ด้านในมี ถวายเฉยๆนะ
เฮ้ย มีเงิน
อ๋อ
เหมือนเขาใส่เงิน ใส่เหรียญเข้าไป โอเค
ปังคุงก็อดไม่ได้นะคะ เห็นตัวเลขบนเรือเอาเพื่อนๆดูว่าเลขอะไรกันก็ไปซื้อนะจ๊ะ นอกจากนี้นะคะบริเวณวัดยังมีหลวงพ่อโตพรหมรังสีนะคะ แล้วก็มีการเขาเรียกว่าไถ่โคกระบือเนาะหรือให้อาหารโคกระบือนะคะ
เดี๋ยวให้
ซึ่งปังคุงกับส้มซาก็ไม่พลาดค่ะทำบุญคู่กับทำทานนะคะ สร้างบารมี ก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะคะ กับปากไม่แดงไม่มีแรงไปนะคะ Facebook YouTube Twitter TikTok Instagram และ Twitter นะคะ Search Google เลยก็ได้พิมพ์ภาษาไทย ปากไม่แดงไม่มีแรงไปก็จะพบกับปังคุงแบบนี้ หรือถ้าภาษาไทยไม่เจอก็พิมพ์ภาษาอังกฤษ PAKMAIDANG 555 นะคะ หรือ 5551 นะคะ ก็จะเจอกับปังคุงแน่นอนค่ะ บ๊ายบาย ขอให้ทุกคนร่ำรวยๆค่ะ